สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมาจ้ะมาค่ะมื้อนี้กินตำหอยแครงเนี่ยค่ะเด้อมากินน้ำบอสซัมค่ะวันนี้จะพากินแซ่บๆยั่วๆจ้ะมาสาวเริ่ม หอยแครงแดงๆจึงคืนค่ะมาเลยมื้อนี้ ตำนะจ๊ะเฮาตำหอยแครง อืมกากะผัก ยั่วมากสาว เปะ เฮาตำแซ่บนะจ๊ะบ่ต้องห่วง มันอร่อยมากเลยค่ะแม่ ฉันบอกเลยว่า ฉันตำนะไม่ต้องห่วงแซ่บอยู่แล้วค่ะ หวานขนาดเนื้อนะเดือดๆช้ำๆมันหวาน มาเด้อสาวมากินน้ำกัน กับกระพักนี่เห็นบอกกระเฉียดน้ำนะ อืม <laughs> แซ่บแล้วเนาะแซ่บมา อุ้ย จะเป็นแซ่บแห้ง แซ่บหายแซ่บขาด เปอีหลีเจ้านี่นะ เจ้าบอสซัมเนี่ยตำเองแซ่บอีหลี กันยังมามากินน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องมามากิน ใส่เข้าไปพักกระเช็ด อืม แซ่บ อืม อืม หวานหวานฉ่ำๆเป๊ะๆเนื้อหวานมากแดงๆค่ะเบิ้ง แดงๆเลยค่ะเห็นบ่แดงจึงคืง อืม จะค้ำเข่าจากน้อย แซ่บแล้วเนาะ แซ่บแซ่บมา มา สิตำสุกินมาเด้อ เบิ่งพุ่นอ่ะอุ้ยสะอ่อนคัก สะอ่อนแห้ง สะอ่อนเด้สะอ่อน อืม หวานจ้อยๆ อร่อยมากแม่เป๊ะ ให้ที่หนึ่ง หืม ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยจ้าเด้อ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะใครเบิ่งแล้วก็ติดตามช่องในคอยโชคดี ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปพ้อคลิปใหม่ด้วยค่ะ บอสซัมต้องลาไปก่อนมื้อนี้สวัสดีค่ะ